สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับพามาชมตัว Vios นะครับ ไม่ทราบปีนะครับใส่เป็นล้อ TC 105X นะครับ รัดด้วยยาง 19555 นะครับขอบ 15 คันนี้เดิมๆไม่ได้โหลดเลยนะครับ ลูกค้าอยากได้อารมณ์นิ่ม ขับสบายนะครับ ล้อจะเป็นสี TS นะครับ Titan สวยมากๆนะครับสีตัวนี้เป็นล้อ TC 105X ก็คือก้านมันจะเขาเรียกว่าอะไร ก้านมันจะเล็กเพียวนะครับไม่เหมือน TC 105N นะครับ สวยมากๆนะ ล้อไม่ล้นนะเดี๋ยวผมไปเจาะตัวล้อให้นะครับ พามาชมตัวล้อ TC 105X เป็นสี TS Titan นะครับผมตัวนี้เป็นล้องาน GM สเกลเดียวกับล้อแท้มากๆนะครับตัวนี้ สีจะเป็นออกสีบลอนด์ผสมสีทองนะ ไม่แน่ใจว่าสีมันชัดเจนไหมอ่ะ ก้านมันก็จะเป็นก้าน TS นะเป็นสี TC 105X นะก็คือก้านมันจะเพียวกว่าตัว TC 105N นะครับ ปั๊มก็ครบทุกจุดนะ เก็บรายละเอียดค่อนข้างที่จะครบมากๆเลยนะตัวนี้ดูดิ เนี่ยสังเกตตัวหนังสือนะ เนี่ยดูดิ ลอง search ล้อแท้ได้เลยนะครับเป๊ะมากงานนี้เป๊ะมาก มิติของตรงเนี้ยออฟ มีความลึกอยู่ประมาณนิ้วครึ่งนะ แล้วในส่วนของก้านก็ยังอยู่ในขอบล้อนะครับ ก็จะมีมิติของขอบล้ออยู่ หมายความว่าถ้าเกิดว่าเราขับ ขึ้นฟุตบาทยังไงขอบล้อก็ยังรับก่อนก้านนะครับ สีสวยมากนะครับ เป็นสีบลอนด์ทองนะย้ำว่าเป็นสีบลอนด์ผสมสีทองนะครับ สวยมากๆเลย ตัวนี้เป็นล้อเบา FlowForming นะครับ เป็นล้อเบา FlowForming มีน้ำหนักที่เบา น่าจะประมาณ4 โลกว่าๆนะครับแล้วก็ ความแข็งแรงค่อนข้างสูงนะครับ ตัวนี้รัดด้วยยาง Kumho 195 55 นะครับ ยางก็จะเป็นลาย racing นะครับ ในส่วนของก้านนะครับ จะอยู่ในขอบล้อนะครับ ยังไม่ล้นออกมานะครับ มันก็จะช่วยในเรื่องของ ถ้าขับไปขูดฟุตบาทนะครับ ก็ขอบล้อก็จะรับแรงกระแทกก่อนนะครับ สวยมากๆนะครับ เอาไว้เป็นทางเลือกสวยมากนะ เดี๋ยวเราไปชมรถกันต่อนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็เอาไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับ Vios ที่ ผมว่าล้อตัวนี้ยังไม่ค่อยมีคนใส่นะ ถ้าเป็น Vios นะครับ ก็ถ้าใครสนใจลองสอบถามได้นะครับ เป็นล้อเบา FlowForming นะครับ ชุดนี้ล้อพร้อมยางอยู่หมื่น กลางๆนะครับ ราคาไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ โอเค นครทรัพย์ยางยนต์นะครับ 094-540-9999 สวัสดีครับ
Perfect.